มาจนสุดปลายทาง
พี่สอด พี่สอด พี่สอดจ๋า
เออ
นั่งลงพ่อ
เฮ้ยชาร์จมามึงห้าวอะไรตอนนี้เนี่ย
อืม
คุณหลวงนั่งเลย
นั่งไงเหรอ
นั่งเลย
ไอ้ห่าววิ่งแซงกูตอนไหนวะ
นั่งก่อน
ไม่นั่งไม่ได้นะ
นั่งเถอะนับเลยครับคุณหญิง
อืมจะดีเหรอ
กูกลัว
ไม่ต้องกลัวจ้ะ
อืม
แม่
เออ
เร็วนับเลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูว่าเปลี่ยนฝั่งมานับฝั่งกูไหมล่ะ
เออ
ไม่
ไม่ได้เดี๋ยวกูนับก่อน
นับแม่ ใช่
มาหนึ่ง
สอง
สามสี่
ห้า
เฮ้
เฮ้ย
ย อย่านับ
อะไรอ่ะ
ไม่อย่าไปนับเลย
มาถึงคิวผมนับแล้ว
อืมไม่ต้องนับก็ได้อะไรที่มันไม่ต้องทำมันอืม
เออ
ตกใจ
หก
ไอ้ห้าพอนับนับก็ไม่ให้ซุ้มให้เสียรู้แล้ว
หก หก
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูเช็ดให้เนี่ยเห็นไหมแล้ว
จมตีนกูแน่
เวรกรรมของกู แปด
เออ เกินไหมที่คุณหลวง
เกินไปแล้ว
ผมหก
อืม
อืม
กูว่าทอดฟันไปแปรงก่อนไหมล่ะ
ผมหกแล้ว
อี กูมึงมึงหกใช่ไหม
เออ
อีหนูอีหนูรับอะไรนะลูก
นู่นนับ ห้า
นับอะไรนะ
ห้า
โอ้โหอะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ย
เป็นไง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เออทำไมจ๊ะ
เขาเป็นหัวหน้าวันนี้
ก็นับ ห้า
โอ้โห
หก
ห้านี่ตายมากี่วันแล้ววะ
โอ้พวกก็ได้ผู้หญิงไหมเนี่ย
ล้อเล่น หยอกเล่นนะ
เออ
หก
อืม กูนับ เซเว่น
อืม
เซเซเว่นไง
เซเว่นอีเลเว่น
เซเว่นมันแปลว่าอะไร
เอาไม่ได้เรียนมาแล้ว
เออ
โง่อะเซเว่นก็แปลว่าเจ็ดไงแล้ว
เอานี่ไงแกนี่แหละเกินแกนี่แหละ
เอา ถ้าเจ็ด เจ็ดอย่างนี้ต้องเจอครับโอ้โห
ไม่ได้เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกิดมาแบบนี้นี่ เอาแล้วครับนี่
โอ้ยไอ้พวกชิบหายนี่กูเองคุณล่วง
ใหญ่สายหลอกไปเรื่อยๆหนีใหญ่สายหนีผีแต่จะหนีหัวใจตัวเองได้หรือไม่และก็มาสะดุดรักที่พักใจ
รอกูด้วย
ไม่ได้
เฮ้ย นี่
เจ็บหรือเปล่า ที่ชื่อว่าสิ่งงามจริงคนสวยบุญใด ใน ช่วย ลอยช้าง
เจ้าช โทมา ปากหวานกระมัง
ไม่เจ้าชู้
ชมตั้งแต่ นั่งพบหน้า
แม่ ดอกบุรันพี่นั้นไม่หลอก
ร้ายจริงพอดอกกุหลาบ
เสน่ห์บุรัน นั้นตีขนาบ
เมื่อได้ กลิ่นสาบพลึกสา ไว้ใจไม่ได้ ไม่ให้เครดิต
ไว้ใจพี่กฤษดา
นี่นี่โอ้โห
เฮ้ย มึงทำอะไรกันนะหยุดเดี๋ยวนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด
เออ
แปด
เฮ้ย
เก้าสิบ
เฮ้ย โอ้ย กว่ากูจะมาถึงช้ำ มึงทำอะไรกัน
เออเอออาเออ
อะไรของพ่อเนี่ย
อา
อีสวย มึงมึงกำลังจะทำอะไร เมื่อกี้นี้กูเห็นเต็มซ่องตา ว่ามึง มึงเนี่ย กำลังให้มันหอมมึงทำอย่างนี้ได้ยังไง
พ่อ
อุ้ยเขาตา
พ่อรู้ไหม คือหนูอะ
โอ้จ้าจ้าจ้า
ไม่ทำอะไร
เออ
ซักกระย่าง
โอ้โอ้จ้าจ้าลูกจ้า
เดี๋ยว คือหนูอะ
โอ้ยจ้าโอ้ยเออ
แค่เข้ามาเจอ แล้วหนูอะ
เออ
ก็ ให้เข้าเหรอ จุ๊บ
โอ้ย ทีหลังมึงแค่พูดไม่ต้องทำท่าก็ได้มั้งมึงอะ
ทำมันพอไง
ไอ้ไอ้สิง
โอ้ยพ่อมาโหพ่อมาโห พ่อมาโห
เฮ้ยมึงทำอย่างนี้กับลูกกูได้ไงมึงห้อมแก้มลูกสาวกูเหรอ
โอ้โหมาโหเหมือนกัน มาโหเหมือนกัน
คุณล่วงครับ
อุ้ย อะไรอะ
ถ้าผมทำผิด ผมขอโทษ ครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไร
ให้เขาขอดูสักสิบครั้งแบบ
อ่ะไม่เอาเว้ยกูไม่ให้ไม่รับคำขอโทษ
ขอโทษครับ
พ่ออย่าเพิ่งยกโทษให้เขา
กูไม่ยอมเขาได้เด็ดขาด
ขอโท ขอโทษครับ
โอเคยัง
ไม่ไปเลย
เฮ้ย มึงต้องไปเล่นกับเขาเลยมึงเนี้ย
คุณล่วงครับ
ตัวดีตัวดีตัวดี
เออผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะแต่ว่า
เดี๋ยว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 
ครับ
เอาเมียกูไปไหนอะ ซี
แม่
ไอ้ซี
โอ้แม่ไปไหนพี่
ไม่รู้วะ
พี่กินไปแล้วหรือเปล่า
เออ เอาไอ้เหี้ยนกกระจอก
พี่สัตว์
นกกระจอกเทสมาไงเนี่ย
เอาเอา อะไร
พี่สัตว์ มึงง้อไงไม่ปลอมตัวพี่เลยลอกมึงกูปลอมเป็นนกกระจอก
แม่นกกระจอก นี่อะไรเนี่ยเนี่ย
หัวไง
อ๋ออันนี้อันนี้หัวนก
เออ
อันเนี้ย
นี่ตัว
ตัวนก
เออ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ตูด
ตูดนก แล้วข้างใต้ตูดอ่ะ
แม้ไข่นกไง
อืม ไหนขอดูไข่ไข่ใบใหญ่ป่าวะ
แน่
เฮ้ยคุณหลวง
โอ้โห
ตายตายตาย
พอเลยกูเกือบตายแล้ว
ใครไม่ปลอมตัวแล้ว
พี่สัตว์ เกิดอะไรขึ้นกูพอแล้ว
ฮะ
รอชิบหายเลย
นี่ไงนี่นี่มันแอบฉวยโอกาส
ไม่ได้ฉวยโอกาสครับแต่ว่าตอนนี้แม่ผมก็เสียไปแล้วผม
อืม
ผมไม่มีที่ไปผมขออยู่บ้านคุณหลวงได้ไหมครับ
สวย
ผมทำงานเป็นผมเป็นคนใช้ก็ได้ครับไปกับเพื่อนสองคน
อืม
ครับผม
ทำงานเป็น
ทำงานครับ
ทำสวนได้เปล่า
ได้ครับ
เออบ้านกูก็ไม่มีคนใช้ที่เป็นผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิงเลยเอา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 งี้ถือว่ากูรับมึงสองคนไปเป็นคนใช้กูแล้วกัน
เอาไง
ขอบคุณครับคุณหลวง
เออ ก็ช่วยกูอะไร
สวย ไปลูก อย่าลืมที่แม่สอนนะลูกสวย
สอนว่าสอนว่าไง
ถ้าผู้ชายจับนมให้บอกว่าย่า
อืม
ถ้ามันจับข้างล่างให้บอกว่าหยุด
เอาแล้วถ้าเกิดมันจับสองอย่างเลยล่ะ
ย่าหยุดย่าหยุด ได้มันเป็นผัวแน่แม่ทำมาก่อนลูก
นี่สิ
มึงอย่าลืมนะถ้ามันขัดขืนบอกอย่าดิ้นอย่าดิ้น
มึงนี่
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ให้กินเบียร์เลยมึงเดี๋ยว เออกูเจ้าของหมู่บ้าน
มึงเนี่ยเล่าอะไรให้ฟังไม่ได้จริง
เจ้าของหมู่บ้านชื่อหลวงสดส่วนนี้เมียกูชื่อว่าคุณสมศรี
สวัสดีครับ
ไหว้พระลูก
สวย
เขาไม่ได้ถาม
สวัสดีครับ
เสนอนะจริงๆนะมึงเนี้ย
สวัสดีครับ
งี้ไม่ต้องไว้เดี๋ยวลูกกูอายุสั้น
ทำไมครับ
ก็น่าจะรุ่นราวคราวเดียวหรือไม่ก็น้องมึงละมั้ง
จริงเหรอครับ
เออไอ้หนู
เอานะเอานะเอาจ้ะเอานะ
รู้จะไอ้
โอ้โห
อืม
อีสวยหิว
อืมไอ้นั่นนี่ ไอ้จือไอ้จือ
นี่
ดิดลูกตากลับเลย
กูว่าเขาชอบมึงแน่เลยเขาส่งหกอยู่เรื่อย
ส่งหกอะไรวะ
ส่งซิก
ขอโทษสื่อตัวนี้เลย
ขอโทษครับพ่อ
ไม่เกี่ยว
มึง
สงสัยเล่นไม่ดีพ่อตาแข็งปัก
เฮ้ยหนู ต่อไปก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันนี่แหละมึงก็คอยเป็นเพื่อนลูกกูไม่ต้องเรียกพี่เรียกน้องหรอก
จริงเหรอครับ
อายุน่าจะเท่ากันไอ้หนูมึงเกิดปีอะไรนะลูก
มาเมีย
เออมาเมียแล้วมึงอะ
มาผัวครับ
มี
ราศีอะไร
ราศีน้ำตาลไง
เออ
เอาอะไรเนี่ย มึงเอาอะไรกูวะ เอาตกลงตามนี้ ต่อไปนี้มึงเป็นคนใช้กู อยู่บ้านกูส่วนมึงพาลูกสาวเข้าบ้าน
ขอบคุณครับ
ไปลูก
ปิดตามันด้วย ปิดตามันด้วยเดี๋ยวท้องนะ
เดี๋ยวแม่จัดให้ลูกเดี๋ยวแม่จัดให้อีหนูเปิดประตูรออย่าหยุดอย่าหยุด
อืมจัดให้
ขอบคุณนะครับ
ลูกอย่าหยุดอ้าว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ้าจี
แม่
มึงจะไปดีๆไหมมึงจะไปดีๆไหมฮะ
สุดยอด
ขอบคุณนะครับคุณพ่อที่รับผมเข้าบ้าน
อืม ใครพ่อ
เอานับถือเป็นพ่อไม่ได้ไง
ไม่ต้องไม่ต้องเรียกกูคุณหลวง
คุณหลวงครับ
หลวง
อะไร
ปกตินอนกับเมียทุกคืนหรือเปล่า
ก็ทุกคืนเลย
ทุกคืนเลย
เออ
วันไหนไม่นอนบอกนะครับ
ทำไมอะ
เดี๋ยวผมทำแทน
ทำอะไรแทนกูวะ
ทำหน้าที่แทนคุณหลวงเนี่ย
เออเออ
ไปครับกลับบ้านกัน
เจอกัน